ผงมหาเสน่ห์ สัมผัสสยอง หลังจากเรียนจบปริญญาตรี ผมก็มาทำงานในบริษัทแห่งหนึ่ง ในออฟฟิศของบริษัทรับจัดงานอีเวนท์ที่ผมทำงานอยู่ จะมีลุงคนหนึ่งที่คนในแผนกให้ความเคารพมาก ชื่อของแกคือลุงเดช เป็นหนุ่มใหญ่วัยสี่สิบปลายๆ มาดดูเป็นผู้ใหญ่ แต่งตัวเนียบทุกกระเบียดนิ้ว คุยเก่ง กว้างขวาง และทำงานเก่ง เวลาที่มีปัญหาอะไร พวกน้องๆในแผนกก็มักจะเข้าไปขอคำปรึกษาจากลุงเดช แต่ด้วยความที่ว่าลุงเดชแกมีนิสัยไม่ดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ แกเป็นคนเจ้าชู้ ชอบซื้อน้ำซื้อขนมไปฝากสาวแผนกต่างๆ ชอบหยอดแซวสาวๆในบริษัทไปเรื่อย ทำให้มีสาวๆหลายคนมาชอบแก ซึ่งบางรายก็ถึงกับทะเลาะตบตีกันข้ามแผนกเพราะความหึงหวง ถึงแม้ว่าลุงเดชแกจะดูมีเสน่ห์ก็จริง แต่ถึงขนาดที่สาวๆในบริษัทถึงกับแย่งกัน มันก็ดูออกจะเกินไปหน่อย จนบางครั้งผมก็คิดไปว่า ลุงแกอาจจะมีของดีอะไรบางอย่างที่เป็นพวกสายเสน่ห์ ซึ่งผมเคยตะล่อมถามแกอยู่หลายครั้ง แต่แกก็ไม่เคยบอกผมสักที จนวันหนึ่งที่บริษัทได้จัดงานเลี้ยง เพราะทำโปรเจกต์จัดงานใหญ่ได้สำเร็จ เลยมีการเลี้ยงพนักงานให้กินดื่มได้เต็มที่ ทั้งอาหาร ทั้งขนม ทั้งแอลกอฮอล์ต่างๆ ก็มีให้ดื่มได้อย่างไม่อั้น ซึ่งผมกับลุงเดชก็นั่งข้างกันในงาน หลังจากที่ดื่มกันไปหลายแก้ว แอลกอฮอล์ที่ลุงแกดื่มเข้าไป ก็ทำหน้าที่เป็นยารีดความจริงออกมาให้ผมได้ฟัง เมื่อลองเอ่ยปากถามเรื่องที่ว่า แกมีของดีอะไร ถึงทำให้สาวๆมาหลงได้ขนาดนั้น เขาเรียกกันว่าผงมหาเสน่ห์ เนี่ย ของดีจากหมอดัง ใช้ทีไรสาวติดทุกราย พูดไป ลุงเดชก็หยิบซองซิปล็อกใสๆขนาดประมาณซองยาออกมาอวดให้ผมดู ภายในซองนั้นมีผงสีน้ำตาลอ่อนๆ ดูเหมือนกับพวกเปลือกไม้บดเป็นผงละเอียด มีกลิ่นหอมแปลกๆลอยฟุ้งออกมาจากซองนั้น แล้วมันใช้ยังไงเหรอครับลุง ผมเลยถามออกไปด้วยความสนใจ เพราะเคยได้ยินได้ฟังเรื่องของการทำเสน่ห์มาก็มาก อย่างเช่นการทำน้ำมันพราย การทำฝังรูปฝังรอย แต่เรื่องของมหาเสน่ห์นี่ ผมก็เพิ่งจะเคยได้ยินเป็นครั้งแรก วิธีการน่ะเหรอ มันไม่ได้มีอะไรมากหรอก ก็แค่ทำยังไงก็ได้ ให้คนที่เราอยากได้เขากินมันเข้าไป อาจจะแอบใส่ในน้ำดื่ม ของกินหรือขนม เวลาที่ใส่ก็ต้องบริกรรมคาถาไปด้วย แค่นั้นแหละไม่เกินสามวันเจ็ดวัน คนที่กินผงมหาเสน่ห์เข้าไป ก็จะมีใจมารักมาหลงเราเอง รับรองเสร็จทุกรายไม่เคยพลาด ลุงเดชพูดแล้วก็หัวเราะ มิน่าล่ะ ถึงว่าทำไมลุงแกถึงได้มีน้ำใจ ชอบซื้อน้ำซื้อขนมไปฝากสาวๆแผนกอื่นนัก ที่แท้ก็แอบใส่ผงมหาเสน่ห์ลงไปนี่เอง หลังจากวันงานเลี้ยงของบริษัท ผมได้คุยกับลุงเดชอีกหลายครั้ง เกี่ยวกับเรื่องผงมหาเสน่ห์ แต่แกก็เอาแต่บอกว่าไม่รู้จัก ไม่รู้เรื่อง ซึ่งในตอนที่แกเล่าให้ผมฟังตอนนั้น คงเป็นเพราะความเมาของแกนั่นแหละ จนกระทั่งวันหนึ่ง ที่บริษัทเราได้มีพนักงานใหม่เข้ามา เธอเป็นเด็กจบใหม่จากมหาวิทยาลัยเอกชนชื่อดัง ที่ถ้าหากพูดชื่อหรือตราสัญลักษณ์ออกไป ก็จะมีน้อยคนนักที่ไม่รู้จัก ชื่อของเธอคือหยา เป็นผู้หญิงตัวสูงโปร่ง ผมยาวสลวยถึงกลางหลัง ใบหน้าหวาน เอวคอดบาง รูปร่างสะโอดสะอง อกอวบอิ่ม สะโพกผาย ขาเรียวสวย แถมผิวพรรณก็ดูเป็นผู้ดี เรียกได้ว่า สวยจนผู้ชายทั้งบริษัทมองตามเธอด้วยความหลงไหล ส่วนผู้หญิงทั้งบริษัทก็มองตามเธอด้วยความอิจฉา ซึ่งแน่นอนว่าหยาย่อมจะเป็นที่หมายปองของลุงเดชอย่างไม่ต้องสงสัย เพราะเขาเองก็มองเธอตาไม่กระพริบเช่นกัน ในช่วงพักเที่ยง พวกหนุ่มๆในบริษัทก็มักจะไปรวมตัวออกันอยู่ที่โต๊ะของหยา แต่ละคนต่างซื้อน้ำซื้อขนมเอาไปฝากเธอจนแน่นเต็มโต๊ะ ซึ่งเธอก็มักจะรับเอาไว้ทั้งหมด เธอจะไปแจกจ่ายให้พวกผู้หญิงในแผนกเดียวกัน ผมไม่เคยเห็นว่าเธอจะกินของที่รับมาเลยสักครั้ง ซึ่งพวกผู้หญิงในแผนกเดียวกัน ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เพราะของที่พวกชายเอามาให้ มันเป็นของถูกเกินไป สวยไฮโซอย่างหยาน่ะ เธอไม่กินหรอก ถ้าจะมาฝากเธอ อย่างน้อยๆก็ต้องเป็นของแบรนด์ อย่างกาแฟสตาร์บัคอะไรแบบนั้น เธอถึงจะยอมกิน ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้รู้ไปถึงหูของลุงเดชอย่างรวดเร็ว วันต่อมาเขาก็ออกไปซื้อกาแฟจากร้านดังกล่าวพร้อมกับขนมเอามาฝากน้องยาถึงที่ ซึ่งเธอเองก็รับเอาไว้แต่โดยดีแล้วยิ้มให้ ก่อนที่ลุงเดชจะเดินกลับมาที่แผนกของตัวเอง เธอเดินเข้าห้องน้ำไปเงียบๆพร้อมกับขนม พอเดินกลับมาที่โต๊ะ คนทั้งแผนกรวมทั้งผมด้วยต่างก็มองดูว่าเธอจะยอมกินกาแฟแก้วนั้นไหม ซึ่งเธอก็ดูดกาแฟจากแก้วแล้วหยิบขนมที่ได้จากลุงเดชขึ้นมากินอย่างอร็ดอร่อย ผมได้แต่ส่ายหัวดูท่าทางว่าสาวสวยน้องใหม่คงไม่วายต้องเสร็จลุงเดชไปอีกคน ลุงเดชยังคงซื้อขนมกับเครื่องดื่มไปฝากน้องยาสามวันติดๆแต่ดูท่าทางของเธอไม่มีแม้แต่วี่แววว่าจะหันมาสนใจลุงเดชเลยสักนิด นอกเสียจากว่าพูดคุยด้วยพอเป็นมารยาท นั่นเป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นว่าลุงเดชที่เป็นคนสุขุมกลับมีท่าทางแปลกๆแกดูร้อนรนและหงุดหงิดที่ทำให้น้องยาหันมาสนใจมิได้ เท่านั้นยังไม่พอ จากที่เป็นคนแข็งแรงเกินวัย ก็กลับกลายเป็นคนที่ดูเหมือนกับมีท่าทีอมทุกข์ใบหน้าหมองคล้ำจนผมถึงกับต้องเอ่ยปากถามแกออกไปด้วยความเป็นห่วง ลุงโหมงานหนักมากเกินไปหรือเปล่าครับ ท่าทางดูไม่ค่อยดีเลย คุณลุงได้พักผ่อนบ้างไหมครับเนี่ย ท่าทางของแกดูเหมือนกับคนที่อดนอนมาหลายวันแล้วไม่มีผิด เออไม่ต้องห่วง ลุงไม่เป็นอะไรหรอก แกตอบผมสั้นๆแล้วพวกเราก็ไม่ได้คุยอะไรกันอีก ในช่วงเย็นของวันเดียวกันนั้น ทุกคนต่างพากันกลับบ้านไปจนหมด ส่วนผมที่อยู่ทำงานล่วงเวลาในช่วงดึก อยู่ๆก็ได้ยินเสียงเหมือนกับคนอาเจียนเสียงดังแว่วมาจากห้องน้ำชาย ดึกป่านนี้แล้วยังมีใครกันที่ยังอยู่ในบริษัท หรือว่าบางทีอาจจะเป็นลุงยาม ด้วยความสงสัยผมเลยเดินเข้าไปดูที่ห้องน้ำ ก็เห็นลุงเดชกำลังก้มหน้าอาเจียนอยู่ที่อ่างล้างหน้า แกดูทรมานมาก แถมสิ่งที่อาเจียนออกมานั้นเป็นของเหลวบางอย่างที่มีสีดำ ทั้งยังมีเส้นผมและคราบเมือกเหนียวๆออกมาด้วย ผมถามแกไปว่า ลุงเป็นอะไรหรือเปล่า ซึ่งในตอนนั้นเองที่ลุงเดชแกยอมเอ่ยปากบอกกับผมว่า สิ่งที่แกกำลังเผชิญอยู่คือคุณไสยที่ย้อนกลับมาหาตัวของแก เรื่องผงมหาเสน่ห์ที่แกได้เล่าให้ผมฟังครั้งแรกตอนที่กำลังเมา แกบอกว่าได้มันมาจากหมอผีคนหนึ่งที่บังเอิญไปเจอตอนไปเที่ยวต่างจังหวัด มันคือผงที่ได้จากน้ำเหลืองของผีตายโหง ผสมกับเกสรดอกไม้ป่า เอามาทำพิธีมหาเสน่ห์เพื่อให้มีฤทธิ์ในการควบคุมจิตใจ ผู้ที่กินเข้าไปก็จะหลงไหลใคร่รักคนที่ให้กิน เป็นวิชาทางสายดำแต่ดูเหมือนว่าผงมหาเสน่ห์จะทำอะไรกับน้องหยาไม่ได้ มันก็เลยย้อนคืนกลับมากับผู้ที่ใช้มัน เลยทำให้ลุงเดชมีอาการเหมือนกับคนที่กำลังโดนของ แล้วการใช้ผงมหาเสน่ห์นั้นแค่ครั้งเดียวก็ทำให้คนกินหลงไหลได้ นั่นแปลว่ามันต้องแรงเอามากๆการที่ลุงเดชทำใส่น้องยาถึงสามครั้งแล้วไม่ได้ผล ผลของมันจึงย้อนกลับมาหาผู้ที่ใช้มันมากขึ้นไปตามจำนวนครั้ง ผมพยายามโทรเรียกรถพยาบาลให้มารับลุงเดชที่ออฟฟิศ แต่ลุงแกบอกว่ามันไม่มีประโยชน์ สิ่งเหล่านี้การแพทย์แผนปัจจุบันรักษามันไม่ได้ ลุงแกบอกว่าต้องไปแก้กับหมอผีคนที่ให้ผงนี้มาเท่านั้น แกเลยให้ผมช่วยประคองแกไปที่รถซึ่งจอดเอาไว้ชั้นใต้ดิน พอไปส่งถึงที่แกก็ขับรถออกไปเลย ผมไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนั้นผมตาฝาดไปหรือเปล่า แต่เมื่อผมมองตามหลังรถลุงเดชที่กำลังขับออกไป ผมมองเห็นร่างเน่าเฟะเปลือยเปล่า สภาพดูไม่ออกเลยว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เพราะเนื้อมันเปื่อยเน่าเละไปจนเห็นถึงเนื้อกระดูก แถมยังมีอยู่นับสิบร่าง บ้างก็อยู่ในรถ บ้างก็อยู่บนฝากระโปรง บ้างก็ทั้งเกาะทั้งนั่งอยู่บนหลังคารถ ผมรับรู้ได้ทันทีที่มองเห็นว่า นั่นคงเป็นคุณไสยที่สะท้อนกลับมาตามที่ลุงแกเล่าให้ฟัง และนั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมได้เห็นลุงเดช เพราะหลังจากคืนนั้น ผมก็ไม่เห็นแกกลับเข้ามาทำงานอีกเลย หลังจากผ่านเหตุการณ์เรื่องลุงเดชไปได้สักระยะ น้องหยากับพวกผู้หญิงในที่ทำงานก็ดูเหมือนว่าจะเข้ากันได้ดีเป็นพิเศษ เพราะเธอมักจะคอยแนะนำเสื้อผ้าท่าทางการเดิน เครื่องสำอางและการแต่งหน้าแบบต่างๆให้ จนสาวๆในออฟฟิศแต่ละคนดูดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตา ทำให้บรรยากาศในการทำงานดูสดใสขึ้นมามาก แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่สาวๆในออฟฟิศต่างก็ทำเหมือนกัน นั่นก็คือ ทุกๆครั้งที่ได้รับของกินจากหนุ่มๆไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือขนม พวกเธอจะเอาของกินเหล่านั้นมาลอดใต้หว่างขาก่อนที่จะกิน วิธีการนี้พวกเธอบอกว่าได้มาจากน้องหยาเป็นคนเอาเข้ามาเผยแพร่ บอกว่าเป็นวิธีการสำหรับกันของกันคุณไสยและกันสิ่งไม่ดีที่อยู่ในของกิน เวลากินเข้าไปจะได้ไม่โดนของผีเผื่อว่ามีใครมาทำของใส่ นั่นเองที่ทำให้ผมได้รู้ว่าที่คุณใส่ผงมหาเสน่ห์ของลุงเดชเสื่อม แล้วย้อนกลับมาหาตัวแกเองคงเป็นเพราะแบบนี้ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเพียงแค่นี้ก็ทำให้สิ่งไม่ดีต่างๆเสื่อมหรือย้อนกลับไปหาเจ้าของได้ นอกจากนี้พวกผู้หญิงยังบอกมาอีกด้วยว่า ไม่ใช่แค่สิ่งไม่ดีเท่านั้นที่จะเสื่อม เพราะทั้งของดีของขลัง ถ้าเจอวิธีนี้ต่างก็เสื่อมกันหมด ผมไม่รู้ว่าความเชื่อนี้มันเป็นจริงอย่างที่น้องหยาได้เอาเข้ามาเผยแพร่ในออฟฟิศหรือเปล่า แต่ในตอนนี้ผู้หญิงที่นี่ต่างก็ทำกันหมด แล้วคุณล่ะมีความเชื่อยังไงกันบ้าง ก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับ หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง